ไม่ได้พูดนะ
ทำไม
ก็แบบพี่อ่ะปิดหน้าแล้วก็แบบตอนลง
พี่ไม่ต้องการอะไร ก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน
อ๋อ จะเจติดคิดว่าจะไปแล้ว
แค่ร้อน
อ๋อ
กวงติงเหลือเกิน
ได้มาจากดาวอ่ะ
ใส่นี้แล้วกัน ครึ่งหนึ่ง
เออนี่พอนะมันหนัก
จ้ะ เราก็ยกไม่ไหว ฟ้า ชึบ ไม่เห็นหน้าเหรอ
เห็น เห็นสิ ลูฟี่ยิ้มเต็มเต็ม แข่งแข่งแข่งคกอ่ะเป็นไหม
อืม
แข่งคก
ไม่ทันอะไรตักมาแล้ว
โอเค
ต้นหอมผักชี เดี๋ยวน้ำส้มสายชูสักหน่อย ล้าง
เออเดี๋ยวเขาไปทำเองใช่ไหม
อืม ให้ดูน้ำร้อนให้หน่อย เดือดแล้วหรือยัง
อะไร
น้ำร้อน
ปิดเหรอหรืออะไร
ดูน้ำร้อนเดือดหรือยัง
ยัง
นี่ยังขาสั้นกว่าไอ้ อันนั้นอะโอ้
ใส่อ่ะ
อืม กินไปนี่กลัวนั่นนิดนึงนะ ก้างฝอยๆ ไก่แบบนี้มันจีเปื่อยง่าย โอเค
มันคืออะไร
มันคือผง
พะโล้เหรอ
ใช่ผงพะโล้
พะโล้ก็บอกผมพะโล้สิ
เว้นวรรคยาวไปค่ะ นัว
นัว
<laughs> หมดซอง
นัวแน่ๆทุกคน
เดี๋ยวผัดก่อนนะ ให้มันหอมๆหน่อยแล้วเราก็เติมน้ำ เพราะว่าใส่น้ำมันเมื่อกี้ผัดไปแล้ว พวกนี้ไม่ ถ้าขาหมูนั่นต้องแช่ก่อนอะแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย หมักก่อนแต่อันนี้มัน มันเข้าเนื้อง่ายทั้งไก่ทั้ง กระดูกหมู กระดูก ซี่โครงอะไรเงี้ย อืม นายเปิดน้ำให้เราหน่อย
หอม
หอม เดี๋ยวค่อยเติมน้ำ
หอม
ใส่อันนี้
มันคือ
นี่ก็คือพะโล้เหมือนกันแต่เป็นแบบน้ำ
เทน้ำใส่ล้างถ้วยลงไป
ทำจริงแล้วนะ
จริง
มันเป็นสูตรเคล็ดลับความอร่อย
พอ
น้ำหก
แล้วก็ผัด ต่ออีกหน่อยใช่ไหม
ใช่
รู้ดีเหมือนเหมือนมันอยู่ในหัว
เช็ดหน่อย
โอ้
หามุมเดียวเนาะ
ฮะ
ขี้เกียจยกอ่ะ
กลัวว่ายกแล้วกลับมาแล้วมันจะไม่ใช่มุมเดิมแล้วจะโดนอวยพรนะสิ
อืม
ตากล้องยิ่งแบบดีๆด้วย อ๋อมันไม่เข้ามุมเดิมปุ๊บ
เวลาผ่านไป
คุณสองวิ
อ๋อ จะใส่แล้วไง <laughs> จริง
หนักๆกันทั้งนั้นเลยคุณหมอ
รักษาไม่หายแล้วค่ะ
คุณหมออย่าลืมทานยานะคะ ไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะอดตายเพราะเรามี มาม่า ก็ปลากระป๋องรอเราอยู่ ว้าว รสชาติในวันนี้ต้องนัวแน่ๆ รสดีไม่ได้เข้าหรอก <laughs> แต่เป็นน้ำปลาจ้ะ
ใส่ไม่เยอะ มันน่าจะเค็มอยู่แล้ว
เล่นทั้งหมดรองขนาดนั้น
หาย
ใส่ไข่ไหม
ทำเป็นไข่ต้มใช่ไหม หรือไง
เหมือนจ้ะเหมือนพะโล้ใส่ไข่ต้มลงไปด้วยไหม
ยังไม่ได้ต้มไข่เลยไง
ผมก็ว่าไป
แค่ก่อน
ดูข้าวดูข้าว อยู่ฝั่งนั้นแล้วก็ดูข้าวด้วยเลย
เติมน้ำลงไป
แต่แล้วก็แบบทำเป็นกวนๆด้วยก็ได้ขอบคุณ กวนข้าวอ่ะ
นั่นมัน สวนข้าวเนี่ยนะ เอาไว้ไหนอะที่กวนที่ช้อนเอานะ มองเห็นเนาะ
มองเห็น โอเค ก็ปิด
ตรงนี้เห็นไหม
ไม่เห็น เวลาผ่านไป ครึ่งศตวรรษ
เราจะใส่ผักแล้วนะ
ผักอะไรจ๊ะ
ให้มันได้ตุ๋นเพราะผักมันต้องตุ๋นนานเหมือนกัน
โอเค โกจิใส่ท้ายๆไปเลย
อะไรนะ
โกจิใส่ท้ายๆไปเลย
ใช่โกจิเบอรี่ใช่ไหม
ถ้าเกิดใส่ไปเร็ว
เดี๋ยวมันเละ มันนิ่มมากเลยมันรสชาติเหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรอะ
ลูกเบอร์รี่อ่ะ
ลูกลูก ลูกอะไรองุ่นอะที่เขาทำเป็นลูกเกดอะเออเออ นึกออกไหม
นึกออก จ้ะ
รสชาติแม่งเดียวกันเลย ขอลองชิมหน่อยได้ไหมว่ารสชาติเป็นยังไง
ให้สองนิ้วไปเลย
อร่อย
ชักคิดมากแล้วสิ
ลาเล่น
อันยังไงคะเชฟ
ไม่มีเจ๊ที่เนี่ย มีแต่แม่ครัวหัวเห็ด
น่าจะเห็ดพื้น
แม่ครัวหัวเห็ดนางลม
เห็ดพิษ ไอ้ที่แดงๆอ่ะแล้วก็แบบเป็นจุดๆอ่ะ นั่นแหละ
เดี๋ยวจะแบบเบาไฟแล้ว
แล้วก็ตุ๋นต่อ
อืม
หนูก็มันจะเอามันแบบ
จะบ้าแล้ว
เฮ้ยกินถ้าจะไม่เหลือ
เดี๋ยวเติมน้ำจะทำไข่ต้มไหมล่ะ
แต่ทำเหรอ
แต่นั้นต้องต้องล้างหม้อให้เรานะ
งั้นไม่ทำ
เราไม่ได้ค่อยชอบพะโล้ไง
เออ
เราชอบไข่นึ่งตุ๋นนะ
แค่รู้สึกว่ามันเหมือนใส่น้ำเพิ่มอีกเหรอ
ทำไม
ถามดู
ใส่น้ำเราได้ไปสต๊อกไง
แม่ถึงเห็นหน้าบอกเอาน้ำใส่เหยือกไง
หืม เราพูดเหรอ
เออบอกเอาน้ำเพิ่ม
เปล่า เนี่ยหมายถึงใส่ในนี้ คุยกันคนละเรื่องเนี่ย น้ำใส่สักหน่อยแล้วเราก็
มันอะไรไม่รู้
จะได้ไปพักผ่อน
เดี๋ยวยาเลย
อ่านี่ใส่ได้เลยหรือว่าไม่ต้องใส่นี่ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใส่อะไรคะ ปะนอ
มันไว้ในตู้เย็น
ถ้าชิมแล้วว่าอะไรอร่อยก็
มันอร่อยแล้ว
เออ
เห็ดพิษอะ
เริ่มคิดมาแล้วสิทุกคน
ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ต้อง
เดี๋ยวค่อยใส่
อืมไปใส่
เดี๋ยวละลาย
ตลกอะ
โม่ จริง ร้อนจัง
ไม่เปิดทิชชู่ใหม่เหรอพี่เพชร เอาไปทิ้งที่ไหนล่ะ
นี่
เล็กนิดเดียว หนวดไหลปก
รถก็คลี่สักหน่อยสิ แล้วก็ซับไปตั้งหน้า
อืม
แล้วก็นอนลง
กระทืบเหรอ
เปล่าเหมือนเลย
ตบ จัดไปจัดมาจัดมาจัดไป โต๊ะตอนแรกอ่ะแบบเออเราคิดว่ามันเห็นไง อ๋อไม่เห็นโต๊ะที่กูทำผักไว้อย่างดีเรียบเรียงกว่า มองไม่เห็น ไม่เป็นไร สุกหรือยัง สุกหรือยัง หิวข้าวแล้วนะ
ใช่ ข้าวสุกแล้วนะ
ข้าวสุกนานแล้วนะ ขอชิมสักอันได้ไหม เครื่องหอมหก ทำอะไรอ่ะ เครื่องหอมหก ทำไม่ถูก ยังไม่แหลกเหลว
ตากล้องรออยู่
ได้ขอดไหมอ่ะ
เล็กแล้ว ไม่หั่นต้นหอมใส่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้นั่นมาวางดิแล้วก็กระทะมาตั้งตรงนี้แล้วก็หั่นต้นหอมแล้วก็เอามาใส่ปุ๊บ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 
พี่วางคาทาใช่ไหม
Yes.
อยู่ไหนวะ ไม่ค่อยได้ใช้ ประเทศนอกเราที่ยัง ปกติมันอยู่ตอนแบบนี้ ถามโจ ลองเลยต้นตก
นี่ เปื่อยดีด้วยพะโล้
โกจิเบอร์รี่เหมือนเดิมอยู่แล้วเหรอ
หืม
โกจิเบอร์รี่อ๋อยังดีกว่าเดิม วันนั้นนะไม่เป็นเม็ดเลย
เปื่อยใจก่อนก็งั้นนะ ดาวเท่านี้
ทำไม่เป็น
<laughs> อย่าทำเดี๋ยวนิ้วหาย <laughs> เอาเหยือกน้ำออกหน่อย เหยือกน้ำไข่มองไม่เห็นเออ นี่มา
บังผมทำไง ผมกำลังจะดังต้นหอมบอก
เดี๋ยวเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองปั๊บเข้าไป ไว้
<laughs> มันจะกระจายกระเจ้งกระเจ้งหน่อยนะ
เฮ้ย
มันกระจุยกระจายกับกระเจ้งอ่ะ ขับป้ายตั้งใส่จาน
หอม
น่ากินไหม
จานอยู่นู้น ล้างเองจริงปะเนี่ย ลูกผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน
ตะแคงตีนเดิน กระจุยกระจาย
เอา ช้อนตักข้าวมาด้วย
อยู่ใน อยู่ไหน
เมื่อกี้ตัวตั้งไว้ไหนอะ
อ๋ออ๋ออ๋อให้ให้ให้
ขอบคุณ very good นี่ เห็นแล้วอยากกินกับปิ๊กเลย
ได้นะก็จะกินอ่ะ
หั่นให้หน่อย ฝอยๆอ่ะสักลูกหนึ่งอ่ะ
อ๋อน้ำปลาเหรอ
เออ
พริกเฉยๆ
ใช่
เอามาดิ อยู่ตรงนู้น เห็ดอะเห็ด ก็ชอบเห็ดแล้วก็ฟองเต้าหู้ คลุกคลุกแล้วก็เราเก็บได้
เอาส่งมาทางนี้ ปึ๊บ ที่ให้เห็นหน้าหน่อยอึ๊บอ่ะเรียบร้อย
ทำงานก็ยันกันเก่งมากแต่ละคน เป็นไก่โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
เป่าสิเป่าความร้อนสักหน่อย โอเคแล้ว
สามลูกพอไหม
พอตั้งแต่สองลูกแรกแหละ
สอง
ชึบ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  เอานั่งนะ
นั่งเลย
สวัสดีข้าวมันร้อนเราตักข้าวให้ไหม
อืม ไม่เยอะ ประหยัด นี่พริกที่เราเก็บมาจากสวน เดี๋ยวได้เอาไปขายละใกล้ใกล้หนึ่งโลละ อีกนิดเดียว
วันนี้เราใช้ไปแล้วสามลูก
สามลูกไม่ไม่เยอะแยะอะไร
ขาดขาดอีกเยอะเลย
อืม
โอ้ยไม่อยากไปสวนเกียด
หืม
เกียด
ขี้เกียจเลยเหรอ
เกียดเกียด
เอาเอารับพริกก่อน อ๋อมันคือเพลงใช่ไหม
เออ เออไม่ได้เอามาเอง
<laughs> ไม่ได้ใส่ร้ายนี่